สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนเข้ามาดูในณวันนี้นะครับผมก็เป็นไก่เป็นเป็ดเป็นสัตว์ปีกกันนะครับวันนี้ ไม่ไหวแล้วโว้ย วันนี้ต้องได้เป็นเป็ดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ห่านธรรมดา ไม่ไหวละ ต้องมีพลัง
เซตใหม่ไป
เฮ้ย
หนูมาหา
นี่นัวก้าเหรอเซตใหม่อะไรเนี่ย
น้องก้า
อะไรนะก้าก้าเป็นฮุลาฮุลาเหรอ
หนูมาหาความรักค่ะ
เหมือนไอ้นี่แหละงานงานโรงเรียนอะบนบนเวทีอะ
น้องคือก้าเทเบลเองค่ะ
ใครนะก้าเทเบล อ๋อ
ใช่
หลายเพลงด้วย โดโด โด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 
เย้ในที่สุดเราก็ได้เล่นกันสักที
ใครนะ
มันไม่นาน
มันไม่ไม่นานสิ่งใด ไม่นาน ไม่นานสิ่งใด
อุ้ยนี่อะไรอ่ะอันนี้อันนี้แมปใหม่เหรอ
สวัสดีครับบาร์เทนเดอร์
เฮ้ย
รับอะไรดี รับอะไรดีคะตอนนี้มีแต่สกอตค่ะมีแต่สกอต
มันมีให้เอาถุงตรงนี้ไปด้วยอ่ะ
ไม่มีอ่ะนั้นมั่วแล้วนั้นมั่วแล้ว
ตามหาความรักค่ะ
ไม่มีมีความรักอยู่ในขวดเอาไปไง
ผมขอน้ำมะนาวหนึ่งแก้วครับ
พี่หยิบ
น้ำมะนาวเนี่ยรบกวนรบกวนนะดิฉันกวนช่วยปลุกไอ้หมอนั่นยังไงทางซ้ายเนี่ย
เห็นเหรอ อุ้ยทำไม spacebar มันไม่ใช่คุยกันมันเป็นค่า
มันปลุกกูกูโดนปลุกแม่งเอ้ยไอ้ไอ้เอฟมันกวนตีน โอ้
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ฮะ
แม่งเอ่ยนะ
บาร์บาร์เทนเดอร์เราตายอะดิ
เอฟทำไมมึงเดินไปกับพี่เอกแล้วพี่เอกตาย
เฮ้ยใช่เลย
อยู่ในห้องนั้นตั้งนานแล้วแล้วเพิ่งออกมากันหมด แต่ไอห้องบาร์เทนเดอร์เรามีกันเป็นสิบ
มีคนโดนหุบปากแน่เลยอ่ะดูดิกายมันหุบปากแน่เลยคุณฟุกแน่เลยคุณฟุกโดนหุบปากแน่เลยอ่ะพูดไม่ได้
กล้าเป็นเลเวอร์
วนเลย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 นัวแล้ว
ดู
โหวตใครอ่ะ
ใครโดนหุบปากวะ
ฆาตกรรอดหมดเลย
อ้าว
เอ้าอะไรอ่ะ
เอาเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เอา เอาเป็นคู่รักเหรอ
รูปมันน่ารักจังเลยพี่พี่เห็นปะ
มันคืออะไรออกเมื่อกี้เหมือนจับเข้ากรงมาเลยอ่ะเดี๋ยว
แสดงว่า locksmith ออกได้ดิพี่เอกถ้าถ้าอย่างเงี้ย
เออนั่นน่ะใช่
จะโดนโหวตก็รอดเหรอ
อ๋อคือโดนจับแล้วไปไปอยู่ในคุกปะวะอันนี้ปะ
เป็นลูก
เออว่ะเออพี่พี่เอกนี่ไงอยู่ในคุกกันเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไงทำไมมีพี่ฟุกสองคนวะ
เอา what
อ๋อ F F
อ๋อ F F แปลงร่าง F แปลงร่าง
F
นั่นไง
พี่พี่ฟุกต่อหน้าต่อตาเลยนะ
ไม่ใช่ครับโดนผมโดนเปลี่ยนร่างเป็นครับ
ไม่ใช่เลยพี่
อะไรวะน่ะ
เอฟมาแปลงตัวเป็นผมเลยก็ทำ
ไม่ผมไม่ได้แปลงพี่ฟุกก็แปลงเป็นผม
งั้นเราจิ้มเลยดีกว่า
เอ้า
เอฟตาย ถ่วงน้ำ ไม่เมื่อกี้เขาบอกว่าคนคนที่โดนถ้าถ้ามีผลโหวตเท่ากันจะโดนจับส่งคุกทั้งคู่
อ๋อ
แต่เอฟแม่งดูดิกูยังไม่ทันได้เล่นเลยกูเป็นโดโด้เนี่ยโดนฆ่า
เออผมว่าแล้ว
แล้วมันฆ่าข้ามเคาน์เตอร์ได้เลยเหรอเมื่อกี้
ฆ่าได้เลยพี่
โคตรโหด
จะเด้ง
มันมีห่านมันมีห่านเอาตัวรอดด้วยแบบว่าไอเนี่ยคือต้องทำ quest อ่ะเพื่อเก็บของอ่ะแล้วก็ห้ามโดนฆ่า
mimic น่าสนใจนะพี่ที่แบบว่าเป็ดมันจะเห็นห่านตัวนั้นเป็นเพื่อนอ่ะ
อ๋อคือมันจะเป็นห่านที่ที่เป็ดเห็นว่าเราเป็นเป็ดเหรอ
เห็นเป็นชื่อแดงด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ย
และไอตัวนั้นต้องเล่นยังไงให้ชนะ
มันเป็นฝ่ายห่านแต่ว่าเหมือนทำให้เป็ดสับสนนิดหน่อย
mimic นี่จะ <laughs> โอ้ยได้เวลาแล้วสินะทำ quest กันแล้วกัน <laughs> ปัดฝุ่น ตีโป่ง โอ้ยกว่าจะโป่งเนาะเอาหาหาเหยื่อก่อนหาเหยื่อก่อนกายไปหนึ่งไม่ได้ไปหากายดิฮัลโหลเนียนบอกเลยเนียนคนเนี้ยเนียนจัดเดี๋ยวมันไปไหนกันวะมันจะเป็นสายสืบปะดิ โอ้ยังเลย
ทุกคนครับพี่เบสโกหก
โกหกอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่เบสบอกว่าพี่เบสเป็นห่านสีขาวทั้งที่สีขาวเป็นผมอ่ะ
ไม่ใช่พี่บอกว่าพี่ตาขาว
ว่ากูไม่ได้อะไรแล้วราวนี้
พี่เจมส์ถามว่ากุ๊ดสะกดยังไงพี่ก็เลยท่อง A ถึง Z ให้ฟัง
ฮัลโหลมีใครได้ยินกูวะกูโดนใบปะเนี่ย
ฮัลโหลได้ยินได้ยินพี่เอกไม่โดน
ไม่ไม่โดน
โอเคโอเคกูไม่โดนถ้าถามว่าคนที่ควรจะเป็นมากที่สุดคือ F นะตอนเนี้ย
ไม่พี่ผมผม
คือถ้าดูจากสถิติที่ผ่านมา
ไม่ผมเป็นกุสกุสแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่ลี่โดน silence แน่ๆพี่ลี่เนี่ย
พี่ลี่คุยหน่อย
พี่แกงแกงหรือเปล่า
เดี๋ยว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 สามคะแนนเลยเหรอพี่
ไอเรือเอาเดี๋ยว
ไปติดคุก
เอาแล้ว
โดนติดคุกอยู่คนเดียว ยังเหงาติดอยู่คนเดียวติดอยู่ในความคุกไปดูสิ
จะไป
สวัสดีค่ะเดี๋ยวฉันมาเยี่ยมค่ะ
แล้ว
จะมาเยี่ยมค่ะ
แล้วใครก็ได้มาประกันตัว เอฟ ที
โอ้แล้วข้างในมันมืดอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยเอฟฮัลโหลได้ยินปะคุยกับเอฟไม่ได้เลยเหรอ
เอฟอยู่ไหมอยู่ข้างในหนาวไหมเอฟ
เอาอะไรเปล่าเอฟเอาอะไรเปล่า
เอาเลยเปล่าพี่เอาเลยเปล่า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อย่านะฉันมีปืน
กูแล้วเฮ้ย
ใครใคร
เฮ้ย
ใครใคร
ใครเปิดประตูอะกายเหรอ
เปล่าเปล่า
จะประกันตัวนะครับผมผมบริสุทธิ์ครับ
กายกายกาย
น้องพีเหรอน้องพีช่วยเหรอ
ขวาบนขวาบน
ขวาบนขวาบนพี่พี่เอาเลยป่ะ
เย้ย
แน่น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 
อ่ะ คืองี้เอาใครก่อนพูดมาเลย เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรกันเนี่ย
อะไรเนี่ยกูยังไม่ทันคุยเลย
พี่โปเต้กับพี่เอฟอะทำอะไรไว้
ไม่พี่เป็นคนพี่เป็นกู๊ด
อันนี้อันนี้อันนี้
เดี๋ยวคนได้
แคนาเดียนมันอะ
ไม่ใช่น้องก้าเป็นแคนาเดียน
คือ พี่อะเห็นเต้ปาดใจแบบเต็มเต็มตาเลยแต่ไม่รู้ว่าเต้เป็น sheriff หรือเปล่าตอนนี้เต้โดน
แต่พี่ค่อนข้างเป็นพยานให้เอฟได้ว่าเอฟไม่ได้
ใบไปแล้ว
พี่โปเต้โดน silence ไปแล้วอ่ะ
แสดงว่าเต้เป็น sheriff
แต่ว่าเมื่อกี้ตัวสีชมพูพอตายปุ๊บมันกลายเป็นสีส้มเลยนี่
เฮ้ย
สีชมพูกลายเป็นสีส้มเหรอ
สีดำปะสีดำชุดเขียวหรือเปล่า
นี่คือผมเดี๋ยวกูเพิ่งมานะ
ไม่ใช่น้องก้า
เฮ้ยไอไอมุกกูเพิ่งมานี่อีกแล้ว กูเพิ่งมาทีไรเนี่ยตดทุกทีเลย
ใครเนี่ย
อ้าว
เต้ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นเต้ไม่น่าใช่
ไอโหวตกูวะ
พี่โปเต้ปาดแรกเมื่อกี้นะ
เต้ฆ่าถูกคน
เต้
เมื่อกี้
ตายไงเพราะว่ากลายเป็นสีชมพูอยู่เมื่อกี้
อุ้ยเฮ้ยมีฉลามด้วยอ่ะว้าวเจมส์เพิ่งมาจริงเปล่า
พี่
เอาอะไรปะ
ฮะ
หาอะไรก็เป็นอยู่ด้วยกันเนี่ย
ด้วยกันนะพี่เจมส์พี่เอกนะไปด้วยกันนะพี่เอกพี่เอกครับ
แม่งไม่เชื่อกูเลยดูดิกูเป็น mimic เนี่ยแม่งไม่เชื่อกู
เชื่อยังไงพี่พี่กายเป็นแล้วพี่กายปลอมเป็นพี่เอฟเรามาฆ่าผมตายไปแล้ว
เออแล้วก็เหลือกูนี่หว่าแม่งเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเรา
ไม่ใช่พี่ลี่ไม่ใช่
ไม่มีทางนะไม่มีทางนะ
พี่เอฟพี่เต้
อะไรวะเนี่ย
ที่ไม่ใช่พวกเรา
ใคร
ดีนะแวะไปหากลุ่มนั้นพอดี
ใครทำพี่ฮะ
พี่ฮาร์ดเป็นแคสดี้
เมื่อกี้มันเห็นสีหวานแหววอะ
วันแหวว
สีเขียวเข้มเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวหวานไหนอะหวานฟ้าหรือหวานภู
ผมอยู่กับพี่เลยพี่เพชร
เดี๋ยวผมว่าเป็นหวานดำว่ะหวานดำแน่นอน
แม่งเอ้ย
ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเรา
มีคนเดินผ่านไปแต่ผมจำไม่ได้
เองอาจจะลืมหรือเปล่า
นักร้านแน่นอน
ดีไป
เดี๋ยวแล้วผมโดนหมด
ไอ้ก้าลูกเป็นแคนาเดียนมึงลืมเหรอไม่แล้วแพทลืมเหรอแพทบอกว่ามึงเป็นแคนาเดียนนี่
น้องพี
พี่ฆ่าผมทำไมอ่ะ
ก็พี่พี่ลองปลอมตัวดูว่ามันใช้ยังไงแล้วน้องพีก็ใกล้มือสุด
พี่หมอ
ชัดเลยมีอะไรอะพูดหรือเปล่าอาฟูอาฟูเข้มเลยทำตาโตฮัลโหล
มีคนโดน silencer
เนี่ย
เดี๋ยวมันใบ้ได้คนเดียวไหมเหรอ
น่าจะโดนใบ
จัดเลยละกัน
เจมันแกล้งไม่พูดด้วยนะ
อุตส่าห์แกล้งโดนไซเลน
ไม่ต้องอธิบายกันเลยเหรอบวชกันตั้งตั้งตั้ง
ไอ้เจมันไม่เชื่อกูกูสาปลอมตัว
พี่กายกายฆ่าไปแล้วไงก็เลยแบบ
โอ้ย
ผมมาสงสัยพี่เอกตั้งแต่อยู่ดีบอกว่าไปไปขวาไปขวาผมว่าอ่าได้เดี๋ยวจะรอ
น่าจะรอ cooldown อยู่ตอนแรก
แล้วแล้วแบบ
อะไรวะ เดี๋ยว เอาว่า mechanical แหม ถ้างั้นก็ใช้ท่อได้ ไปลุน ใช้ท่อ เดี๋ยวนะท่อมันกินอ๋อต้องรอ cooldown นี่
สวัสดีมาสเตอร์ครับผม
เอาเลยปะล่ะ
ผมเป็นแก๊งสเตอร์
ฮาร์ดอย่างนาน พี่ลี่นี่ดูผมผมทำอะไรให้ดูทำอะไรให้ดู ดูนะ
ทำอะไร
ดูนะ
ผมเพิ่งเดินสวนน้องพีไปน้องพีไปทางซ้ายผมออกขวา
เดี๋ยวน้องพีมาเกมแรกก็ตายเลยเหรอ
พี่ลี่ผมยังอยู่กับพี่ลี่อยู่เลยเพราะนั้นศพเนี้ยไม่ใช่ผม
ไม่ใช่พี่เอกแน่นอน
พี่เบสพี่ขำอะไร
อ่าให้ให้เอสเล่า moment ก่อนดีกว่า
ก็เบสอ่ะมันบอกว่าเอสเอสเอสมามาเดี๋ยวจะทำอะไรให้ดูเมื่อกี้ ปุ๊บลากไป
ใครพี่
เสียงเอฟเฟกต์ด้วย
คือผมอะไรจะพูดครับ
ผมเป็น เจมส์บอนด์
ฮะ
ว้าว
คืออะไรอ่ะเอางั้นพี่ลี่ก็เป็นนักฆ่าดิ
พี่ลี่เปิดตัวโคตรเท่
เรามาเยอะเรามาเยอะ
เท่มากเลยพี่แกงแกงอ่ะ skip skip
กดทันนะเปล่า
มีคนติดคุกปะเนี่ย
ใครโหวตเราวะเพื่อน
มีคนติดคุก
หน้าตาเราดูไม่ดีหรอเพื่อน
ติดคุกด้วย
เฮ้ยเราทรงโจรเหรอเพื่อนเพื่อน
ไม่นะเจมส์บอนด์
เย่เฮ้ยเราเราไปเยี่ยมเขาที่คุกกันเดี๋ยวพี่เอกอยู่หรือเปล่า พี่เอกอยู่หรือเปล่าพี่เอกเราเราไปเยี่ยมเขาในคุกกันพี่
ตรงไหนอ่ะไปด้วย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่เอกอยู่ไหมเนี่ยไอ้ผมไปก่อนนะ
โหลเออว่าไง
ไปเยี่ยมที่คุกกันพี่
เพิ่งมาโอเคไปไปไปเยี่ยวเหรอ
เที่ยวหรือเปล่าเที่ยวที่เดิมเลยนะ
เอานี่ไม่ใช่คุก
นี่มันธนาคาร
ไม่ใช่คุกไม่ใช่คุก
ไปโคตรดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่อซื้อหรือเปล่าคุณเอก
อะไรอ่ะคุณฟุ๊ก
อาลีพีล่อซื้อใครไปล่างขวาไม่รู้ได้ยินเสียง
ล่างขวาเหรอไหนนี่ไงมีมีดตกอยู่
มีมีด
อัดเลย
พี่เอกจับมีดเหรอ
ไม่ได้จับ
เฮ้ยแล้วแล้วอาลีพีไป
กดรอยนิ้วมือ
บอกกล้าเฮ้ยเด็กเฮ้ย ลงท่อไป โทษที่ไป
เฮ้ย
พี่
คือพี่ฟุ๊กบอกว่าพี่เอกลงท่ออันนี้เรื่องจริงหรือเปล่า
อะไรนะฮัลโหล
คือพี่ฟุ๊กบอกว่าพี่เอกกระโดดลงท่ออันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าพี่เอก
ไม่ไม่
พี่เอสอลิฟีนสุดยอด
ไปโดนใบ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 
เกือบโดนฆ่าแล้วเมื่อกี้
พี่ฟุ๊กพี่ต้องอธิบายสิ่งที่พี่พูดกับผมเมื่อกี้ว่าพี่เห็นคุณเอก
ตอนแรกผมได้ยินคุณอาลีฟีนบอกว่าเรียกใครไม่รู้ลงไปข้างล่างผมนึกว่าจะเกิดเหตุผมก็เลยชวนตาเอกมาด้วยแต่ว่าพอละสายตากับตาเอกตาเอกเข้าไปในซอกแล้วก็หายไปเลยไม่ออกมา
ผมพูดให้พี่เอกผมพูดให้พี่เอก
พี่เอกโดน silence หรือเปล่า
ไม่ศพแรกเขาไม่ได้ฆ่าพี่เอกอยู่กับพี่
ศพแรกผ่านไปศพต่อไปน่าจะเป็น
ไอ้ฟุก
พี่ลี่รอบนี้พี่เล็งเพ่งเล็งผมเป็นพิเศษนะแก๊งสเตอร์
เอางี้เมื่อกี้ต้องถามว่าพี่เอกได้ทุบโต๊ะหรือเปล่าจังหวะ
ผมว่ากายกายน่าจะเป็นโดโด้ระวังให้ดี
ว่าแต่คุณเอกก็ไม่มีคำตอบอะไรให้พวกเราเพิ่มเติมเลย
ไม่ได้โดน silence
เอ้ยผมไม่ทันอีกแล้วผมจะฟังไง
สู้ตายสู้ตายสู้
สู้ใต้สู้
ไป Mechanical
มีใครตายกับผมยังอ่ะ
เมียดิกูเนี่ย
พี่เอกพี่พี่โดนอะไรตายอ่ะ
กูเข้าท่อแล้วกูตายท่อมันลื่น อุ้ย อะไรวะ คุณฟุ๊ก คุณฟุ๊กดูผมไม่ได้เป็นเนี่ยคุณฟุ๊กอะไรผมเนี่ย
เอาเหรอ
ผมไม่ได้เป็น
แล้ว
แล้วกดเหรอใช่แล้ว
พี่ฟุ๊กก็ตาย
เรารอด
กล้าไม่ใช่ฆ่าศพนี้กล้าเป็นคนกล้ามีเคสด้วย
พี่ลี่ก็ตาย
เยอะมาก
พี่จริงเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
ว่าไงน้องแพท
ไม่น่าทำอย่างนั้นเลยพี่บูเต้
ฮะ
ช่วยด้วย
อ๋อมีคนปลอมเป็นพี่ไปฆ่าแพทไปฆ่าคนเหรอ What the fuck
ไม่รู้มันพี่บูเต้ปาดอ่ะ
กล้าบอกไป
ไอ้ปลอมตัว
พี่พี่พี่โปเต้อยู่สายล่างพี่พี่แพทใช่ทำ quest แล้วก็คุยกับกล้าอยู่ มีคน
ไม่กล้าเกลือกล้าเป็นห่านธรรมดา
ผมบอกเลยว่า
กระโดดเอาหัว มงตายคู่เลย
ผมไม่ได้เป็น
เฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เป็น locksmith พี่ออกได้ ออกไม่ได้แล้ว ไม่นะ
ไอ้กายมันเป็นอันนั้น
มันเกิดอะไรขึ้น
เอาแล้วทำไมคุณเอกไม่ได้เป็นหรอผม
ผมไม่ได้เป็นคุณฟุกอะไรเนี่ย
แล้วคุณเอกมุดท่อทำไมคุณเอกไม่แก้ตัวเลย
พี่เบสพี่เบสเห็นเหตุการณ์แต่พี่เบส
ผมเห็นคุณเอกไปหายไปในท่อ
ฟุก
ผมบอกว่าอาลีฟีนโคโล
โอ้แล้วคุณ
เป็ดฆ่ากันทำไมผมไม่เข้าใจ
เป็ดฮะเป็ดฆ่ากันเหรอ
นี่ไงเจมฆ่าพี่เบสพี่พี่เอสซึ่งเป็นเป็ดด้วยกัน
เอ้า
ใช่เหรอ
ใช่กลัวเป็น mimic ปะวะ
อยู่ไหนอะอยู่ตรงไหน
เจมเนี่ยข้างซ้ายผม ใช่อ่ะ
เอ้าฆ่ากันเองเหรอ
ห่านยุทธทุกคนเชื่อได้
พี่เบสโอ้ต่อหน้าเลย
ไม่เดี๋ยวแล้วเจมอยู่ไหนอะทำไมเจมโหวตได้ทำไมเจม
ไอผมผมผมอยู่ในร้านร้านตัด
อยู่ในร้าน
เจมแป๊บนึง
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนไม่อะผมขอเล่าอะไรหน่อยเมื่อกี้ผมผมจะฆ่าพี่เบสพี่เอสซึ่งเป็นเป็ดเหมือนผมสวนมาฆ่าพี่เอสแทน
ฆ่าเป็ดด้วยกันเหรอ
เออฆ่าเป็ดกันเองแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย
มันเลยกลายเป็นว่าต้องฆ่ากันเอง
ผมกำลังโชว์อะไรพี่เบสดูเลยแปลงร่างเป็นพี่เบสแล้วฆ่าพี่เบสแล้วพี่พี่เอสก็เดินมาไหนไม่รู้ตายเออ
ฆ่ากันเองเฉยอะไรวะ
ผมไม่ได้ตั้ง
วันนี้ผมได้เป็นเป็ดหรือยังวะ อะไรนะ
ผมไม่ผมไม่ได้โหวตพี่เอกนะ